สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้กลับมาพบกับมิ้นท์นะคะ เช่นเดิมนะคะ วันนี้มิ้นท์อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ เพชรยนต์ค่ะ ที่ถนนมีนบุรีนะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 ค่ะ วันนี้นะคะมิ้นท์ขออนุญาตนะคะมารีวิวนะคะรถคันนี้นะคะ เข้ามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่ายังจอดนะคะ ให้บริการลูกค้าอยู่ที่สำนักงานเพชรยนต์นะคะ สาขา1นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ลูกค้าสามารถเดินทางเข้ามาชมรถของจริงได้ คันนี้นะคะเป็นรถที่ อยากแนะนำลูกค้ามากๆนะคะ ตัวที่ลูกค้าเห็นอยู่เลยนะคะ เป็นสีขาวคันนี้นั่นเองนั่นก็คือ Toyota Fortuner นะคะ 2.8V Sigma 4 ตัวนี้นะคะ ปี 2018 สีขาวตัวนี้สวยๆ คันนี้เลยนะคะ ราคาเปิดตัวนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1,109,000 บาทแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าลองไปดูนะคะว่า ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวมิ้นพาชมโฉมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว 2.8V นะคะลูกค้า ดูไฟด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ คันนี้นี่คือมีอยู่คันเดียวนะคะ ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 100,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหา Fortuner นะคะ รถครอบครัวนะคะ 7 ที่นั่งนะคะ สามารถที่จะเข้ามาชมได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งตัวที่มิ้นอยากจะแนะนำนะคะ เพราะว่าสวยมากๆนะคะ สภาพคือใหม่มากๆนะคะ เป็นตัว TRD ด้วยนะคะ ลืมแจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ทุกอย่างนะคะเดิมๆนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้านะคะ มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ สีดำนะคะ พร้อมกับตัว TRD นะคะ ตกแต่งด้วย TRD นั่นเองนะคะ ตัวนี้ โฉมด้านภายนอกนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านบนนะคะ ก็จะเป็น ตัดด้วยขอบสีดำนะคะ ซึ่งทำให้ดูถึงความดูสวยนะคะ ดูเท่มากๆนะคะสำหรับรถครอบครัวของ Fortuner คันนี้นะคะ ให้ลูกค้าลองชมนะคะ ส่วนทางด้านท้ายนะคะ ก็จะแบบว่าแต่งด้วยสีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็มีครีบฉลามอยู่ด้านท้ายนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นไฟเบรกนะคะ ไฟเตือนนั่นเอง ส่วนด้านท้ายนะคะ สังเกตว่าจะเห็นว่าเป็นเครื่อง 2.8 นะคะ 2.8 ตัวนี้ Sigma 4 นะคะ ตัวนี้ตัวขับ 4 นะคะของเรามีอยู่คันเดียวนะคะ สีขาวนะคะ ปี 2018 นะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ของ Fortuner นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมิ้นพาเปิดด้านท้ายให้ดูบ้างนะคะ ขออนุญาตค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นส่วนด้าน ฝากระโปรงด้านท้ายนะคะ เปิดออกมานะคะ ลูกค้าดูกว้างขวางมากๆนะคะ ความโดดเด่นของทางตัว Fortuner เขาเนี่ยลูกค้าคือว่าเบาะด้านท้ายเนี่ยเขาจะพับแบบว่าพับขึ้นนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่ได้แบบพับเอนไปข้างหน้านะคะ ซึ่งทำให้ดูกว้างแล้วก็เก็บสัมภาระด้านท้ายได้เยอะขึ้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเบาะนะคะภายหลังเบาะด้านหลังนั่นเองนะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว ปิดฝาท้ายนั่นเองนะคะ มีลองปิดให้ดู ก็ ฟังก์ชันทุกอย่างคือ พร้อมใช้มากๆSigma 4 นะคะ TRD ตัวนี้ สวยจริงๆนะคะ ทะเบียนนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,190,000 บาทนะคะ เครดิตดีนะคะ จัดฟรีดาวน์ให้ได้ จัดไฟแนนซ์ให้เต็มได้นะคะ คันนี้ลูกค้าทำอาชีพอะไรนะคะ สามารถที่จะสอบถามหรือว่าทักเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ที่มิ้นให้ไว้นะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในกันบ้าง อันนี้ก็เป็นแบบโครเมียมนะคะ พอดีขออนุญาตนะคะ ไม่ได้เอากุญแจมาด้วยนะคะ ส่วนด้านในนะคะ ลูกค้า ก็จะเป็นแต่งด้วยสีดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ ฟังก์ชันด้านในก็จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ นี่ที่ ระบบปรับนะคะ เบาะ ที่นั่งคนขับก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ เบาะภายในเป็นสีแดงดำนะคะ เป็นเบาะหนัง สวยงามมากๆนะคะคันนี้ ระบบการสตาร์ทก็เป็นแบบ Engine Start นะคะ ลูกค้า ตกแต่งลูกไม้ของ TRD นั่นเอง นี่นะคะ ฟังก์ชันด้านในนะคะ ฟังก์ชันครบทีเดียว มาพร้อมกับหน้าจอ LED นะคะ ภายในเป็นสีดำแดงทั้งหมดเลยนะคะ สวยงามมากๆคันนี้ แล้วมิ้นพาชมห้องผู้โดยสารบ้างนะคะ ส่วนในห้องผู้โดยสารนะคะ ก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ ภายในแต่งด้วยสีดำแดงนะคะ ภายในก็ดูกว้างขวางนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะ คันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากๆนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดนะคะ สามารถเดินทางเข้ามารับชมรถได้นะคะ ทุกวันนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามที่เบอร์มินก็ได้นะคะ ที่ 092 717 9492 นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79 นะคะ หรือว่าจะเป็นเครดิตดีฟรีดาวน์ให้นะคะ หรือจะมาใช้เครดิตที่แบบว่ามีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ สามารถขับฟรีได้ 90 วันนะคะ ตอนนี้เราก็จัดโปรให้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะรีบๆทักเข้ามานะคะ เดี๋ยววันนี้มิ้นรีวิวให้ดูเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูรถที่เข้าใหม่นะคะ คันไหนนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ